สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่กำนันสิพามาเบิงนาเนาะค่ะพามานาค่ะ เบิงความแห้งแล้งของนาแม่กำนันเด้อค่ะ ช่วงนี้ เกิดความแห้งแล้งหลายค่ะ เดือนนี้เนาะฝนก็บ่ทันได้ลงเทื่อค่ะ เบิงสิให้เบิงภาพรวมเนาะค่ะ โดยรอบที่นาแม่กำนันแห้งแห้งแล้งแล้งบนภูเขาบ่มีใบไม้เด้พี่น้อง <laughs> ใบไม้ก็ร่วงก็หล่นเบิดแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะ อ่า นี่เห็นบ่ค่ะบรรบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศโดยรอบเนาะค่ะ นี่ความแห้งแล้ง อ่า อันนี้กะ ไฮ่นากะแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่คือยามฝนเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งมาหน้ายามแล้งเนาะค่ะก็จะมีความแห้งแล้งแบบนี้เนาะค่ะ นี่เราจะพบกับความแห้งแล้งไฟกะไหม้ป่าแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่แต่ว่าอันอยู่เทิงเซเว่น ภูเขาหัวไฮ่ไปนาเฮาก็สิเอิ้นว่าเซเว่นเนาะเพราะว่ามีมีของป่าต่างๆเนาะตอนนี้มีผักหวานเด้อค่ะ ตอนนี้มีผักหวานอยู่เทิงภูหั่นอ่ะถึงแม้ว่าใบอื่นๆเพิ่นสิร่วงสิหล่นแต่ผักหวานก็โป่งเด้คันขึ้นไปก็ได้กินผักหวานได้เก็บผักหวานเด้ยามนี้เนาะนี่เบิ่งความแห้งแล้งเด้อพี่น้องโดยรอบก็คือสิแห้งแบบนี้หญ้าก็แห้งแล้วเนาะหญ้าก็แห้งแล้วอ่าต้นยังมีน้อยต้นค่ะ ที่ยังใบบ่ร่วงแล้วก็บะบางต้นก็สิ โป่งขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะบางต้นเพิ่นก็สิโป่งขึ้นมาแล้วเด้ใบไม้ก็ได้แต่ว่าบ่ทันได้ส่วนมากเนาะค่ะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองเนาะอ่าส่วน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือฮือๆหลายๆนั่น ยังบ่ทันได้โป่งค่ะใบกำลังร่วงกำลังหล่นแต่ภายในภายในเดือนเดือนนี้กับอีกบ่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 ว่าเกินอาทิตย์สองอาทิตย์เพิ่นก็จะโป่งแล้วล่ะเพิ่นโป่งเร็วๆดอกเพิ่นหล่นร่วง มาระยะหนึ่งเพิ่นก็สิ ใบไม้เพิ่นก็สิโป่งเร็วเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็ออกมานาเนาะค่ะออกมาหยังล่ะแม่กำนันแห้งแล้งปานนี้จะออกมาหยังว่าซั่น <laughs> เออคันมันแล้งปานนี้สิออกมาหยังกะนี่เนี่ยค่ะนี่นี่นี่พ่อกำนันพามาเอาดินค่ะพี่น้อง มาเอาดินไปใส่อันไปบ้านไปปลูกทุเรียนไปปลูกต้นไม้ต้นไหลเนาะเพราะว่าดินอยู่บ้านก็เป็นดินที่บ่ดีเนาะค่ะบ่ดีดินอยู่บ้านก็เลยอาศัยว่ามาเอาอยู่นาเนาะอันนี้พ่อกำนันเราก็ได้เกตได้ดันไว้กองใหญ่ๆแล้วเราก็เอาอ่าแทรกเตอร์ใส่เทรลเลอร์เราก็มาใส่แบบนี้เนาะค่ะนี่เรากำลังเรากำลังอ่าขมักเขม้นกับการอันนี้เราใส่เต็มแล้วเนาะค่ะพอแล้ว <laughs> เออ นี่กำลังสิเอาอัน รถแทรกเตอร์เข้าไปใส่เทรลเลอร์เพื่อที่จะกลับบ้านนะคะอันนี้ก่อนสิสิกลับบ้านเราเฮ็ดอยู่หั่นฮักกะแม่กำนันมีโอกาสก็ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อนเนาะ <laughs> เบิ่งพุ่นห้อยเราดันเนาะก็จะให้เบิ่ง ให้เบิ่งอ่า พ่อกำนันก็จะพุ่นน่ะเราเอารถแทรกเตอร์นั่นล่ะอืม ดันใส่ดันใส่เทรลเลอร์โดยที่เฮาก็บ่ได้ เมื่อยบ่ได้หยังดอกมานำเลาซื่อๆเป็นหมู่เนาะ <laughs> แล้วเราก็จะเอา อ่า ไปใส่ คือเก่าแล้วก็ขับออกไปเนาะค่ะกลับบ้านเฮา นี่นี่เรากำลังเฮ็ดอย่างขมักเขม้นเลยสำหรับพ่อกำนันเนาะค่ะ ดินนี่จังค่อยเอาไปผสมกับดินอยู่บ้านเนาะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ต้นไร เพราะว่าเพิ่นก็มีความร่วนซุยมีเป็นดินดีเด้อค่ะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็นดินร่วน ดินร่วนปูนทรายดินร่วนซุยนะคะ ปลูกต้นไม้งามเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องมาเอาอ่าเพราะว่าพ่อกำนันเราสิปลูกต้นไม้ในความแห้งแล้งก็เหลียวไปเบิ่ง <laughs> เหลียวไปเบิ่งก็มีแนวกินอยู่เด้ แต่ก่อนนี่ก็ผักบุ้งก็หลายเด้ อันถ้าถ้าบ่แม่นยามแล้งตรงนี้ผักบุ้งหลายเด้นาแม่กำนันน่ะหลายหลายผักบุ้งนาเนาะตอนนี้มีผักหยังบาดนี่มาหน้าสิได้กินผักหยังบาดนี่ <laughs> เออ มีผักกระถินแก่นะคะ นี่กระถินแก่พี่น้อง เก็บเอาเก็บเอา เก็บไปบ้านเฮาพร้อม อืมเก็บหลายๆเนาะมีกระถินแก่หลายๆอยู่เด้ นั่นค่ะ ในความแล้งมันก็มีความที่ว่า มีผักธรรมชาติกินอยู่เนาะผักปลอดสารเด้อพี่น้องล้านเปอร์เซ็นต์ นี่ เก็บกระถิน เก็บกระถินไปนำเก็บไปหลายๆ เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาอยู่บ้านแจกไปโลดแต่หัวบ้านท้ายบ้านพุ่นสะออนเด้เนาะ อยู่บ้านเฮามีบ่มีอยู่แต่ว่าก็บ่ใครได้เก็บเด้เออบ่ใครได้เก็บบางบ้านก็บ่มีเด้ ผักบ่แม่นว่าสิมีไปเบิดทุกบ้านผักสำหรับผักกฐินเนาะนี่คันมาไร่มานาเฮาก็เห็นผักกฐินแก่เฮาก็เก็บไปเนาะกระถินแก่นะคะ ใส่ไปกินกับส้มตำนี่ไปฮอดบ้านไปกินกับส้มตำกินกับส้มตำเราก็แกะเนาะปอกปอกเอาในเพิ่นเอาในเพิ่นใส่ตู้เย็นไว้อ่ากินกับหยังก็แซ่บเด้อค่ะ กินกับซุปหน่อไม้กินกับป่นกับแจ่วกินกับส้มตำแซ่บเบิดเอาไปตำมั่วตำป่าก็ใส่กระถินนะคะ เม็ดกระถินเนาะเม็ดกระถินเป็นผักปลอดสารพิษแล้วก็เชื่อว่าก็ต้องมีเอ่อสารอาหารนั่นล่ะมันแซ่บเนาะค่ะเนาะ <laughs> ที่แน่ๆคือความแซ่บความความชอบนะคะ นี่คือกระถินแก่เนาะอ่ะเก็บเอาเก็บเอามาฮอดแล้ว ก็เก็บเอาเนาะอืมเนี่ยเก็บเอาหลายๆมาเบิ่งทางนี้ ปกติก็จะมีน้ำเนาะค่ะมีน้ำแม่กำนันสิพาไปเบิ่งว่าน้ำแห้งไปเนาะตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วแม่กำนันบ่ทันได้มาเด้ตอนนั้นน้ำหลายหลายเนาะอยู่อยู่อยู่ร่องน้ำนะคะ อยู่ร่องน้ำเนี่ย เดี๋ยวแม่กำนันสิพาไปเบิ่งเนาะ ย่างไปทางใดก็มีแต่ความแห้งความแล้งพี่น้องเอ้ย <laughs> ยามแล้งก็เป็นแนวนี้ล่ะค่ะเป็นแบบนี้เนาะค่ะแบบนี้สำหรับนาแม่กำนัน ยามแล้งก็สิประมาณนี้เนาะจ้า นี่ไปเบิ่งอ่าตรงนี้ก็ ปีที่แล้วพ่อกำนันเราก็ไถเนาะอัดปองเขาเอิ้นว่าคันนาขาดน่ะเนาะพี่น้องเนาะห้องน้ำห้องห้องน้ำเพิ่นขาดเพิ่นก็ อ่า พอกำนันเราก็ได้มาอัดอ่าเขาก็เอาต้นไผ่ไผ่เลี้ยงมาปลูกไว้นะคะ มาปลูกไว้กันสุดเนาะ นี่ก็ติดอยู่ค่ะนี่ติดอยู่ อ่ะมาเบิ่งว่าน้ำสิแห้งบ่เนาะตรงนี้น้ำหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เป็นร่องน้ำนะคะเป็นร่องน้ำปรากฏว่าแห้งสนิทเลย ไม่มีอะไรเลยอยู่ห้องน้ำเด้อค่ะพี่น้องเห็นเขียวๆอยู่หั่นอากะสิมีบอนมีอิหยังเกิดขึ้นอยู่เนาะอ่าผักผัก เขาเรียกว่าผักธรรมชาติอืมนั่นแหละอยู่หั่นล่ะ บ่ลงไปดอก <laughs> แม่กำนันบ่ลงไปอืมก็มีสีเขียวนิดนึงอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขามีความชุ่มชื้นเนาะตรงนี้เป็นห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะเออก็ไม่เลี้ยงแม่กำนันก็แบบแห้งเลยเด้นะ <laughs> ไผ่เลี้ยงนะคะที่ปลูกเนาะก็แห้งแห้งเหมือนกันเนาะเห็นหมูแห้งก็แห้งสันตัว <laughs> แห้งเด้อืมอันนี้อันนี้ก็เลี้ยวไปเห็นโอ้ยสิเอาไปปลูกก่อนดอกสิเอาไปปลูกบ้านก่อนอันคุ้มคุ้มอยู่นี่ก็แม่นอันนี่นี่นี่ค่ะนี่คือกระเจี๊ยบเขียวเนาะนี่กระเจี๊ยบเขียวเพิ่นแห้งนะเพิ่นแก่เพิ่นแห้งเพิ่นหล่มลงมาแม่กำนันสิเอาหน่วยแห้งเพิ่นกลับมาปลูกบ้านนำกลับเมื่อปลูกบ้านนำเนาะเอาหน่วยแห้งนะได้แล้วได้แล้วสองสามหน่วยกับพ่อค่ะในเขาหลายอยู่ปลูกไว้เที่ยเดียวก็ได้ ต่อนอกจากนั้นก็บ่ได้ปลูกอีกพี่น้องหมากแห้งเพิ่นก็หล่นลงมาปีรุ่นเพิ่นก็เกิดขึ้นคือเก่าตรงนี้บ่ได้ปลูกเด้อค่ะอยู่นาเนาะตรงนี้อยู่นาถ้าฮอดถึงเวลาเพิ่นเกิดขึ้นมาคือเก่าเฮาก็แค่เก็บแค่เก็บหมากอ่อนเขาไปกินซื่อๆกระเจี๊ยบเขียวเนาะค่ะน้ำตรงนี้นี่น้ำตามให้หน้านี่ถ้ายามนั้นมีผักบุ้งเนี่ยค่ะผักบุ้งหน้าขึ้นหลายหลาย อ่ายามมาหน้าก็ได้เก็บไปตอนพี่ตอนน้องเฮาอยู่บ้าน ย้ายไปเนาะผักบุ้งหน้าเนาะค่ะ อ่าขึ้นแต่ตอนนี้บ่มีหยังดอกค่ะงัวกะงัวควายเพิ่นก็มากินเนาะ <laughs> บ่มีหยังพอกำนันแล้วไปเนาะพอกำนันส่องเบิ่งพอกำนันอีกก่อน <laughs> พอกำนันเรายังแล้วไปเราก็ยังกำลังสิเอารถขึ้นเนาะค่ะกำลังสิเอารถขึ้น